สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการทำขนมเค้กแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ เป็นอาหารสุขภาพแล้วก็คลีนนะคะ เอาข้าวโอ๊ตมาปั่นให้เป็นผงแป้งนะคะ แล้วก็กล้วยหอม ใช้กล้วยหอมประมาณสามลูก อันนี้กล้วยหอมนี้เอามาบดแล้วนะคะ ใช้ส้อมบดก็ได้ หรือจะใช้ที่บดมันฝรั่ง แบบนี้นะคะ หมดมันฝรั่งบด อย่าให้ละเอียดมาก อย่าให้มันละเอียดมากนะคะ ให้พอเป็นเนื้อกล้วยอยู่นะคะ ผสมก็จะมีไข่หนึ่งฟองนะคะ ตอกไข่ แล้วก็ใส่วานิลาหนึ่งช้อนชาก็ใส่น้ำมันครึ่งถ้วยนะคะ น้ำมันพืชอย่างดีของโคโรนา แล้วก็ใส่ซีรัปเติมความหวานจากธรรมชาตินะคะ ซีรัปและน้ำผึ้งประมาณอย่างละหนึ่งช้อนชานะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะ ไม่อยากให้หวานมาก ส่วนที่เป็นน้ำตีเข้ากันแล้วนะคะ เราก็แยกไว้ ทีนี้มาผสมส่วนที่เป็นแป้ง ก็คือส่วนที่เป็นเนื้อกล้วยนะคะ เราจะใส่แป้งเข้าไป คือเอ่อแป้งข้าวโอ๊ตนี่ประมาณถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ผงฟูกับเบกกิ้งโซดา อันนี้เป็นผงฟูนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะ ที่มันไม่เต็ม แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ หนึ่งช้อนชาเช่นกันใส่ เสร็จแล้วเราใส่ผงซินนามอนนะคะ หนึ่งช้อนชาเช่นกัน ผงซินนามอน แล้วเราก็ตะล่อมกวนให้เนื้อกล้วยกับแป้งเข้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อผลไม้ ถ้าเรามีพวกลูกเกดอะไรก็ใส่ได้นะคะ อันนี้ใส่ เอ่อ อินทผลัมไป ก็จะทำให้มีเนื้อสัมผัสเวลาเคี้ยวนิดนึง เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เนื้อแป้ง เราก็เอาส่วนที่เป็นส่วนผสมเปียก ที่เราตีผสมไข่เมื่อกี้มาเท เข้าผสมกับแป้งอีกทีนะคะ นี่ก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ในสูตรนี้เราก็จะใส่ มะพร้าวขูดลงไปด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยค่ะมะพร้าว แล้วก็มาคลุก เคล้าเข้ากัน เราก็เตรียมพิมพ์ไว้นะคะ เราใช้พิมพ์แบบขนมปังนะคะ แล้วก็ เทที่เราผสมไว้ใส่ลงไปในพิมพ์เลยนะคะ เมื่อใส่พิมพ์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาอัดให้เนื้อเค้กมัน ลงไปให้มันเรียบๆนะคะ ไล่ฟองอากาศ แล้วก็นำไปอบค่ะ ด้วยความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ว่าตอนที่เราวอร์มเตาเนี่ย เราต้องตั้งไว้ที่ สองร้อย ก่อนนะคะ แล้วก็ไฟบนไฟล่าง รอเตาอบร้อน ในระหว่างที่เราทำเค้กอยู่ เราก็เตรียม เราก็เอา ข้าวของเราอบไปเลยนะคะ ตั้งเวลาไว้ สี่สิบห้า นาที แต่เราเปิดตู้ดูก่อน